สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94 Tarot นะคะแพนทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่าความรักครั้งนี้คุ้มค่าแก่การรอคอยไหมนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง ติดตามแพนได้ในคลิปยาวๆที่ YouTube นะคะ หน้าเพจโปรไฟล์หน้าแรกนะคะ กดในลิงก์เข้าไปนะคะ ความรักครั้งนี้คุ้มค่าแก่การรอคอยไหม ก่อนหน้านี้เนี่ย ความรักครั้งนี้เนี่ย คุณนะทั้งเบื่อแล้วก็ทั้งเซ็งนะ มันเป็นเพราะว่า คนคนหนึ่งอ่ะเขาไปโฟกัสเกี่ยวกับการทำงาน แล้วก็เรื่องส่วนตัวเยอะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้สนใจคุณ เวลาคุณอยากคุยเขาก็หาย แต่พอเวลาคุณอยู่ได้เขาก็จะกลับมา พอกลับมาเสร็จก็ทำให้คุณรู้สึกดี แต่ดีได้ไม่เท่าไหร่ ก็กลับไปเหมือนเดิมนะ คุณก็รู้สึกแบบ โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ความสัมพันธ์อะไรก็ไม่รู้แบบเนี้ย จนคุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าคบต่อไปเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะผิดหวังหรือเปล่า คุณก็พยายามดึงตัวเองขึ้นมา ดึงพลังงานที่ชอบเขาอะขึ้นมา ให้มารักตัวเองให้มากๆ <laughs> แล้วก็ต้องอยู่ให้ได้ แต่สุดท้ายก็นึกถึงเขาอีกนั่นแหละ เอาออกจากหัวไม่ได้นะคะ แต่คนคนนี้เนี่ย ข้อเสียของเขามันไม่ได้มีอะไรมากเลย เพียงแต่เขามีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็เป็นคนที่บางครั้งอ่ะ คิดแต่เรื่องของตัวเอง แต่เขาอ่ะ ไม่ใช่ว่าคุณรู้สึกเอาจากหัวไม่ได้ เขาก็เป็น แต่พอเขาเป็นเสร็จเขาจะข่มตัวเองให้นิ่งๆ ให้ไม่รู้สึกแบบนั้น ในขณะที่ตัวคุณอ่ะ มีความที่เป็นแบบ alert อ่ะ เวลารู้สึกอะไรคุณจะไม่ค่อยเก็บอารมณ์ จะรู้สึกขึ้นมาทันทีว่าพอไม่ได้ดั่งใจก็เดี๋ยวตัดเลยนี่ หรือว่ามีความทนไม่ไหวแล้ว เบื่อแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้ว สุดท้ายก็อยู่ที่เดิมนะคะ แต่คุณกับเขามันมีพลังงานของความเป็นคู่เกิดขึ้น แต่หลังจากนี้ไปเนี่ยนะ มันจะมีการตัดสินใจของคุณ คุณจะตัดสินใจคล้ายๆกับว่าน่าจะพูดว่า อาจจะถามเขาว่าจริงๆแล้วเธอรู้สึกยังไงกับเรานะ แต่ถ้าเป็นบางท่านไม่ได้ถามเนี่ย เหมือนกับคุณพยายามจะใช้เซนส์ให้รู้ให้ได้ว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันคุ้มค่าไหมแก่การรอคอยนะคะ สิ่งที่เขาถ้าเขาพูดได้เขาก็จะพูดบอกว่า ไม่เพียงแต่เธอหรอก ที่คิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยเนิ่นนานเราก็คิด มันเป็นเพราะตัวเราเองทั้งหมดนั่นแหละที่ช้า มันช้าแต่ว่ามันมั่นคงนะเธอ เพราะเราอะ มีงานเยอะ แล้วงานนั้นน่ะมันก็คืออนาคตของเรา การที่เราอยากมีอนาคตที่ดี นั่นก็คือเราอยากให้เธอสบายด้วย เธอก็เป็นส่วนหนึ่งในอนาคตของเรา เพียงแต่เราไม่ได้บอกเธอเท่านั้นเอง นี่แหละ